มาดูเรื่องของคดีความต่างๆกันก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยมีการแถลงสรุปคดีน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือนที่หายไปจากบ้านเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ คดีนี้เนี่ยเราติดตามข่าวกันมาโอ้โหมันตอนแรกเนี่ยมันดูซับซ้อนแล้วทำยังไงก็หาไม่เจอ
ใช่ ครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอร่างของน้อง
ก็หาน้องไม่เจอแล้วคือการให้ข้อมูลของทางแม่ของเด็กตอนแรกเนี่ยมันก็สับสนไปมา
ครับ
จนท้ายที่สุดค่ะแม่ของเด็กก็รับสารภาพว่านะคะว่าทิ้งน้องไว้ที่ริมคลองใกล้บ้าน ตอนนี้ยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แม้ว่าจะไม่เจอร่างน้องก็ตาม รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเด็กเสียชีวิตแล้วจากการให้การของแม่เด็กค่ะ ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยตำรวจสืบสวนภูธรภาค 7 ร่วมแถลงข่าว ปิดคดีการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือน ที่หายตัวจากบ้านพักในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ายืนยันได้นะคะว่าเด็กเสียชีวิตแล้วจากคำให้การของแม่เด็ก ขณะที่การค้นหาไม่พบศพเด็ก แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องพบร่างก็สามารถดำเนินคดีได้ เนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยมัดตัวผู้ต้องหาแล้ว จึงขอยุติการค้นหา ดังนั้นคดีนี้ปิดได้ด้วยการจำนวนต่อพยานหลักฐาน ทั้งเรื่องการสอบปากคำการสื่อสาร รวมไปถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ พร้อมยืนยันนะคะสำนวนการสอบสวนมีความรอบคอบเพียงพอที่จะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้ค่ะ คดีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีผู้ต้องหาเกี่ยวข้องทั้งหมด 4 คนนะคะ คืออย่างที่เราตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะมีเรื่องของการกระทำชำเรา การพรากผู้เยาว์การ
ครับ อืม
จัดหาล่อไปเพื่อการอนาจารเนี่ยนะคะอีกหลายๆ
อา
อย่างที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคดีนี้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด 4 คนก็จะมีแม่ของเด็ก แม่ของเด็กเนี่ยนะคะจะโดนข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีนายสิทธิโชคอายุ 19 ปี นายสุรชัยอายุ 55 ปี นายณัฐวุฒิอายุ 32 ปี ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของธุระจัดหาเพื่อการอนาจารการกระทำชำเรา การพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารนะคะ